ขายเหรียญ ไลฟ์สดขายเหรียญ EP ที่ 113 ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทุกคนทุกท่านทุกเพศเลยฮะ ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทุกคนทุกท่านนะฮะก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนะสำหรับวันนี้เนาะก็สวัสดีครับ FC ฮะ นะทั้ง9ท่านณตอนนี้เลยไม่ว่าท่านจะอยู่ ภาคไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหน FC ถนนตอกซอกซอยบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลฮะ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องสื่อและขายเหรียญปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ครับ FC กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเนาะกับช่องของปอปานะฮะมากันอีกแล้ววันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณโอเคครับ FC ใครเข้ามาแล้วก็ ปอปาสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะเดี๋ยวรอปอปานิดนึงนะฮะรอปอปานิดนึงเดี๋ยวปอปา พอดีกำลังแก้ไข อยู่แป๊บหนึ่ง FC ปอปากำลังแก้ไขอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะนะปอปาลองก่อนเนาะ อ่ะ
ใช้สีนี้ก็ดีขึ้น
แสงเขาก็โอเคอยู่นี้ก็พอได้อยู่ ครับ FC ฮะอ่ะใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ย
ได้ไหม
เดี๋ยวต้องเปิดได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลอง
ครับ FC ฮะนะก็สวัสดีกันทุกคนเลยเนาะยินดีต้อนรับ
เออลองกด
ทักทายไปทักทายกันไปก็ พอดีปาลองสร้างแสงไฟใหม่ก็ลองดูก่อนเนาะนะฮะ FC
ใช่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  อันนี้ไม่ต้อง
ครับ FC ทางด้านหน้าจอฮะนะใครเข้ามาแล้วปอปาสวัสดีครับพบกันอีกประจำพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องของปอปาก็ ปอปาไลฟ์สดขายเหรียญ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 เดือน มีนาคมปีพ.ศ. 2568 นะฮะไลฟ์สด EP ที่ 113 เดินทางกันมาถึง EP ที่ 113 แล้วสำหรับ ช่องปอปามาไลฟ์สดขายเหรียญนะฮะ FC ฮะช่องของปอปานั้น ก่อตั้งสร้างขึ้น ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะฮะเข้าปีที่ 4 แล้วนะก็ ใช้เวลา 4 ปีนะ FC เข้ามาปีที่ 4 ก็ 3 ปีกว่านะ3 ปีกว่าเข้าปีที่ 4 ก็ต้องบอกว่าเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าช่องของปานั้นเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญจริงๆแล้วก็ยังจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญจริงๆด้วยนะฮะสำหรับช่องของปาเนาะ สำหรับการไลฟ์สดก็100 กว่า EP แล้วนะฮะการอัปโหลดวิดีโอปามาขายเหรียญที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นรายการเมื่อ3 ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะประมาณ 700-800 EP นะฮะที่ปาจำได้รวมๆแล้วก็ FC รู้สึกว่าจะเป็นเกือบ เป็นร่วมๆพัน EP แล้วนะฮะ FC เนาะอ่ะ สวัสดี FC ทางด้านหน้าจอทั้ง7ท่านแล้วก็สวัสดีครับคุณปู คุณปูเข้ามาแล้วนะรอบ2คุณปูจำได้เนาะครับคุณปูฮะอย่างเมื่อเช้านี้ปาที่ปาไลฟ์สดรีบด่วนเร่งด่วนเลยนะฮะนะตอนรู้สึกว่าเท่าไหร่นะ9 โมงกว่าๆใช่ไหมเอ่ยนั่นแหละฮะนะที่ปาไปไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้บอกใครแจ้งใครเตือนล่วงหน้าเลยเป็นการไลฟ์พรวดพลาดประมาณนั้นเลยนะฮะครับคุณปูอ่ะก็คุณปูเข้ามาแล้วสวัสดีครับคุณปูนะฮะ เรากลับมาอีกรอบ2เนาะคุณปูเนาะนะฮะเรากลับมารอบ2กันนะ ครับใครเข้ามาแล้วบ้างคุณปูเข้ามาเป็นท่านแรกเลยนะฮะสำหรับ ชาวคอมเมนต์นะฮะชาวแชทชาวคอมเมนต์คุณปูเข้ามาเป็นท่านแรกเลยก็คุณปูเป็น FC อีกท่านหนึ่งฮะก็รู้สึกว่า จะเป็น FC ช่องของป่านานพอสมควรเป็นสมาชิกนะฮะนะ เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะ ใครเคยไปแถวลาดพร้าวไปแถวบางกะปิบ้างนั่นแหละ FC ฮะนะ คุณปูเป็น FC ชาวกรุงเทพมหานครครับ FC ทางด้านหน้าจอฮะอ่ะเดี๋ยว ปอปาว่า เดี๋ยวปาวันนี้ มีโอกาสนำเหรียญตรงนี้มาวางนะฮะเป็นเหรียญของสมัยรัชกาลที่8นะฮะรัชกาลที่8พอดีได้รวบรวมมาครบชุดก็เลยเอามาวางให้ FC ได้ศึกษากันนะฮะก็เป็นชุด5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์นะฮะต้องบอกว่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ใช่สภาพแชมป์โลกหรือว่าเทพซะทีเดียวนะฮะประมาณนั้นเลยถ้าผ่านก็ผ่านใจผ่านใช้งานน้อยจัดๆเลยนะปามีโอกาสนำมาฝากเป็นชุดนะฮะเนาะเดี๋ยวปาจะบรรยายพูดคุย บอกกล่าวกันไปให้ศึกษากันนะฮะหลังจากศึกษาชุดนี้จบแล้ว นะฮะนักสะสมจะเข้ามากี่ท่านมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวปาก็ จะเริ่ม เข้าสู่การแบ่งปันเหรียญเลยนะฮะ FC เนาะก็ปา ขอนำเสนอตรงนี้กันนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าจะได้ ใช้เวลาที่นำเสนอนั้นรอนักสะสมที่เขาอาจจะเดินทางกันมาไม่ถึงนะฮะ ครับ FC ทั้ง15ท่านแล้วก็คุณปู่ด้วยฮะเรานำเสนอกันไปพลางๆไปก่อนเนาะนะฮะ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้ป้าก็เคยนำเสนอไปนะฮะแต่ก็ต้องวนเวียนกลับมาอย่างนี้แหละเนาะเผื่อใครที่เขาเพิ่งจะมาค้นพบช่องของป้านะฮะประมาณนั้นเลย FT ฮะนี่คือ5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์สมัยรัชกาลที่8นะฮะ ผลิตออกมาจากเนื้อ ดีบุกฮะ หลายคนนะฮะหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเนื้อขาวๆใสๆนวลๆสวยๆแบบนี้น่าจะเป็น เนื้อเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะ FC นะฮะ เป็นเนื้อดีบุก ที่ผลิตใช้จ่ายหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่8ตอนปลายนะฮะ ตอนปลายนี่คือเหรียญกระสาบกลมแบน เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่8ด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑอยู่กลางเหรียญนะฮะ ด้านหน้าเป็นรูป พ่อหลวงรัชกาลที่8ของเราตอนท่านทรงเป็นหนุ่มหรือว่าทรงพเยาว์ประมาณนั้นแหละนะฮะ สวัสดีครับเอารู้สึกว่าจะเป็นคุณกฤษใช่ไหมเอ่ยคุณกฤษก็เข้ามากันแล้วครับสวัสดีครับคุณกฤษนะฮะคุณกฤษเข้ามาแล้ววันนี้คุณปู่เข้ามาแล้วแล้วก็ FC ทางด้านหน้าจออีก17ท่าน FC นี่มีอยู่4ชนิดราคานะฮะ มี5สตางค์ปีนี้ก็ผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2489 มี5สตางค์นะฮะ แล้วก็ มี10สตางค์ ปีพ.ศ. 2489 แล้วก็มามี25สตางค์ นะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็น50สตางค์ เหรียญชุดนี้มี4ชนิดราคานะฮะมี4ชนิดราคา ถ้าบอกว่า ชนิดราคาไหน หายากที่สุดที่ปาเคยนำเสนอไปแล้วเนาะก็จะเป็นชนิดราคา50สตางค์เหรียญนี้นะฮะ ผลิตน้อยที่สุดในจำนวน4ชนิดราคานะฮะ50สตางค์ผลิตน้อยที่สุดหาพบเจอได้ยากที่สุดนะหลังจากนั้นที่ลงมาก็อาจจะเป็น10สตางค์นะฮะ10สตางค์แล้วก็5สตางค์ นะที่หาพบเจอได้ค่อนข้างยาก ลองจากเหรียญ50สตางค์นะฮะเหรียญชุดนี้ถ้าหาง่ายที่สุดที่เราพบเจอกันบ่อยๆกว่านะฮะกว่าที่ราคาอื่นก็จะเป็น25สตางค์นะฮะ25สตางค์ขณะที่ เหรียญ25สตางค์เนี่ย ผลิตออกมาน้อยกว่า5สตางค์นะฮะ FC ผลิตออกมาน้อยกว่าแต่ว่าถ้าความว่าหาพบเจอได้ยากได้ง่ายเนี่ย25สตางค์ฮะที่ผลิตน้อยกว่าหายากกว่า10สตางค์ นะแต่ถ้าปารับซื้อเข้าขายออกณปัจจุบันวันนี้ก็ถ้าเป็น5สตางค์10สตางค์แล้วก็25สตางค์3ชนิดราคาเนี่ยนะฮะ ราคาที่ปารับซื้อถูกที่สุดในชุดนี้ก็จะเป็น25สตางค์นะฮะเขาจะ พบเจอได้ง่ายกว่าชนิดราคาอื่นๆนะสรุปภาพรวมแล้วก็เหรียญชุดนี้ FC ฮะ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะทั้ง4ชนิดราคาเลยเนาะก็มากันแบบเป็นชุดนะฮะชุดนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะแบ่งปันขายกันในคลิปนี้แหละเพราะว่าปาได้ตัวอย่างมาแล้วนะฮะเก็บไปตัวอย่างไปชุดหนึ่ง เวลาเหลืองานอยู่เงี้ยปาก็จะเอามาแบ่งปันนะฮะ FC ได้มีเก็บเหมือนปาประมาณนั่นแหละก็ถ้าหากใครอยากได้อย่างไรก็คอยดูตอนท้ายๆคลิป <laughs> นะฮะตอนท้ายๆคลิปกลางๆคลิปลงไปประมาณนั้นแหละนะวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย FC ฮะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมเอ่ยเมื่อวานนี้ปาหยุดพักผ่อนไปนิดนึงก็รู้สึกว่าซุ่มเสียงไม่ไหวนะฮะพอไปหาหมอจริงๆประมาณนี้คุณหมอก็แนะเขาก็ถามเขาก็แนะนำว่าถามว่าใช้เสียงบ่อยไหมอะไรประมาณนั้นก็บอกว่าทำงานแบบนี้แบบนี้บอก วันละประมาณตอนนี้ก็ ประมาณวันละ3 ถึง 4 ชั่วโมง คุณหมอบอกว่าถ้ามีโอกาสพักก็พักบ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะคือดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะฮะ FC นะประมาณนี้แหละเนาะ ก็ เมื่อวานก็ทำตามคุณหมอไปวันหนึ่งแล้วก็หยุดไปวันหนึ่งวันนี้ก็กลับเข้ามาใหม่นะฮะกลับกันเข้ามาใหม่แล้วเอาเลย FC ก็นำเสนอเป็นรายการเล็กๆน้อยๆแคบๆนะฮะเนาะ เดี๋ยว รอแอดมินเขาจัดแจงแต่ง ของข้างๆรอบๆให้เรียบร้อยก่อนนะอุปกรณ์บ้างอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวแอดมินสำเร็จเสร็จจบเมื่อไหร่เดี๋ยวปาก็นะน่าจะเข้าสู่การแบ่งปันเหรียญกันไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าเหรียญนั้น ค่อนข้างจะ มีหลายชนิดราคานะฮะมีหลายชนิดราคาก็อาจจะซ้ำบ้างเดิมบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้นะฮะเวลาปามาแบ่งปันออกขายออกก็อาจจะมีเหรียญซ้ำเหรียญเดิมกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เหรียญหมุนเวียนปีพศต่างๆเหรียญที่ระลึก1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทอะไรประมาณนั้น50 บาทเอ่ยนะฮะแล้วก็อาจจะมีเหรียญอื่นๆด้วยเหรียญโบราณปะปนกันเล็กๆน้อยๆนะฮะประมาณนั้นเลยเนาะครับ FC ทางด้านหน้าจอทั้ง19ท่านฮะ ปอปาตัดสินใจดื่มน้ำเลย FC นะฮะตัดสินใจดื่มน้ำอีกแล้ว นะก็รู้สึกว่ากระหายน้ำ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยได้กินน้ำนะ แล้วก็น้ำเย็นตอนนี้ก็คุณหมอว่าเบาได้ก็ให้เบานะฮะกินน้ำ อุณหภูมิห้องอุณหภูมิบ้านประมาณนั้นแหละนะฮะส่วนใหญ่ก็พอร้อนนิดๆก็ดิ่งก็หาน้ำแข็งกันละเข้าหาตู้เย็นกันแล้ว นะอย่างปานี่ใช้เสียงเยอะใช่ไหมเอ่ยถ้า ท่านอื่นยึดอาชีพอื่นนี่ก็จะไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ปานั้นรู้สึกว่าตั้งแต่มาไลฟ์สดเนี่ยวันละ 3-4 ชั่วโมงอย่างอัพโหลดวิดีโอปามาขายเหรียญใช่ไหมก็อัพโหลดประมาณครึ่งชั่วโมงสูงสุดก็ไม่เกิน45 นาทีนะฮะ แต่อย่างไลฟ์สดเนี่ยโห วันหนึ่งตก 3-4 ชั่วโมงเกือบ5 ชั่วโมงก็มีนะฮะตอนนี้ก็ซุ้มเสียงอาจจะดูแถบแหบแห้งกันไปบ้าง ครับสวัสดีครับ FC ทางด้านหน้าจอ26ท่านเลยนะฮะคุณปูจ๋าคุณกฤษจ๋ามีใครเข้ามากันหรือยังเอ่ย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะนะฮะเราถึงเวลาเราก็แบ่งปันเหรียญกันไปนะฮะตอนนี้ก็13 นาทีกว่าแล้วแอดมินเริ่มพร้อมหรือยังฮะ แอดมินเริ่มพร้อมกันหรือยังเอ่ยเนาะ อ๋อ นะ FC อ่ะแอดมินบอกว่าใกล้ละใกล้จะพร้อมแล้วว่างั้นอ่ะถ้าใกล้พร้อมแล้วก็ เตรียมตัวเลย ครับ FC ช่องของปาปานั้น เป็นช่อง รับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญนะฮะนี่เลยช่องทางการติดต่อก่อนที่เราจะเข้าสู่การแบ่งปันเหรียญให้ปาปาจะดูช่องทางการติดต่อกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะเวลาปาปาไลฟ์สดอยู่เนี่ยบางคนเห็นอยากได้เหรียญของสะสมก็เลยเข้ามาคอมเมนต์นะฮะเข้ามาแชท พิมพ์ จองรายการที่หนึ่ง อย่างนั้นอย่างนี้แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้แบ่งปันเหรียญให้ท่านเลยเพราะว่านะท่านต้องมี ID Line นะเพื่อ มี ID Line จะได้ซื้อขายเหรียญได้เหมือนท่านอื่นเขานะฮะนะถ้าเราไม่เพิ่ม ID Line มาเนี่ยท่านจองเหรียญแล้ว จองเหรียญแล้วพอจบรายการเนี่ยเราไม่รู้จะติดต่อไปที่ใครนึกออกไหมฮะนะเราไม่รู้จะติดต่อไปที่ใครฉะนั้นเหรียญก็จะตกค้างอยู่ที่ช่องก็เท่ากับว่าต้องถูกโมฆะยกเลิกกันไปนะฮะเนาะท่านก็เสียโอกาสปอปาก็หมดโอกาส ประมาณนั้นแหละนะฉะนั้นก็เพิ่ม ID Line กันก่อนนะฮะเพิ่ม ID Line 0927928232นะ ฮะถ้าหากท่านต้องการเหรียญจริงๆเนี่ยเพิ่ม ID Line เลยนะฮะ หรือไม่ก็ใครที่เพิ่ม ID Line ยังไม่คล่องไม่แคล่วประมาณนี้ก็สามารถที่จะใช้เบอร์โทรฮะ0927928232 ตอนนี้เลยนะฮะโทรหาแอดมินให้ลองรับไว้ก่อนนะฮะแค่เขามาถามแอดมินนะว่าแอดมินควรทำยังไงครับยังไงครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำท่านเองนะฮะเป็นทางออกให้แบบว่าให้เร็วขึ้นนะฮะให้เร็วขึ้นสำหรับท่านที่ต้องการแบ่งปันเหรียญของสะสมจริงๆหรืออย่างไรแล้วเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมงเลยประมาณนี้เดี๋ยวปาจะยกช่องทางการติดต่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนบางท่านนั้นยังเดินทางเข้ามาไม่ถึงก็จะไม่รู้เนาะนะฮะปาจะยกจังหวะนี้แล้วอีกสักระยะหนึ่งปาก็จะยกมาแล้วก็พักเบรกโฆษณาให้ท่านได้เห็น ID Line นะฮะแล้วก็เบอร์โทรประมาณนี้เลยเนาะเป็น ID Line ช่องของปานะ FC นะฮะ ก็หลายคนหลายท่านที่ยังสงสัยอาจสงสัยว่าปามีกี่ช่องมีกี่จังหวัดมีสาขาไหมไม่มีนะฮะ FC นะฮะช่องของปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเทพนะฮะอยู่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่มีภาคใต้นครศรีธรรมราชไม่มีภาคเหนือเชียงรายไม่มีภาคขุนสารแถวแถวกาฬสินธุ์นะฮะไม่มีภาคตะวันออกก็ไม่มีแถวแถวระยองจันทบุรีอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีนะฮะไม่มีเลยอยู่ที่ศรีเทพเพชรบูรณ์ที่เดียว นะฮะ แล้วถ้าเกิดใครอะไรยังไงไปเห็นเขาบอกว่านี่คือช่องของปาฮะใช้ ID Line ตัวเดียวกันแต่ว่าพอจะโอนเงินแล้วไปทางจังหวัดอื่นเนี่ยไม่ใช่แล้วนะฮะซื้อเหรียญจะโอนเงินไปที่จังหวัดอื่นอะไรประมาณนี้ไปที่อะไรประมาณนั้นคงไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะปามีอยู่ที่เดียวที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ FC ได้เวลาแล้วอ่ะเข้าสู่รายการที่หนึ่งแบ่งปันเหรียญกันเลยเนาะแบ่งปันเหรียญกันเลยดีกว่าแอดมินพร้อมหรือยังครับ อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากด้วยฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะสำหรับนักสะสมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดหนึ่งนะฮะนะอย่างคุณปูกับคุณกิตนั้นขึ้นมารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วณต่อจากนี้ FC ฮะนะเข้าสู่รายการแบ่งปันเหรียญกันเลยเนาะ เข้าสู่รายการกันแบ่งปันเหรียญกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มแบ่งปันเหรียญไป FC แล้วก็จะเรียกน้ำย่อยไปทีละเล็กละน้อยนะฮะรายการที่1 2 3 4 5หรือรายการอื่นๆต้นรายการหากนักสะสมยังไม่เข้ามาจับมาจองไม่รับเหรียญจากปาไปนะ ประเดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยเราค่อยกลับ นำมาวนมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเผื่อตอนท้ายๆคลิปเนี่ยมีนักสะสมเขาเพิ่งจะเดินทางมาถึงนะโอเคเนาะ เข้าสู่รายการที่1เลย FC ฮะเดินกันไปช้าๆเบาๆเนาะต้นรายการนะฮะ ดูสิว่าต้นรายการปามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันเอ่ยเนาะมา FC ฮะเดี๋ยวปาไปกันแบบย่อยๆก่อนเนาะไปกันแบบย่อยๆกันสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ FC รายการที่1ใครอยากได้ก็ลองพิมพ์ขึ้นมาเลยนะฮะ พิมพ์ขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้เขาขายกันเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยลืมราคาแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีราคาที่ค่อนข้างจะ สูงเหมือนกันเนี่ยต่อไปเนี่ยเนาะ จะสูงเหมือนกันด้วยครับ FC รายการที่1เอาใครอยากได้ก็พิมพ์ 1/1 เหรียญ2เหรียญอะไรกันมานะ ก็ลองดูก่อนเนาะยังไม่จำกัดนะฮะยังไม่จำกัดเดี๋ยวสักพักหนึ่งปาค่อยจะบอกอ่ะ ก็พิมพ์ 1/1 เหรียญ2เหรียญ3เหรียญก็ว่ากันไปนะฮะ ก็อยู่ในโหมด FC ไม่ผ่านการใช้งานระดับนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานสภาพระดับนี้ให้ FC ช่วยดูด้วยนะฮะ นี่คือเหรียญ1บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 ไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะ ใครอยากได้ฮะ เหรียญละ12 บาท นะฮะเหรียญละ12 บาท นะอยู่ในสภาพเหรียญที่ต้องบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเนาะ ก็
กลับแล้วค่ะภาพกลับแล้วนิ่ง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 
ใช่ไหมเอ่ย อ่ะนะฮะไม่ผ่านการใช้งานสภาพระดับนี้สำหรับเหรียญ1บาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9 1 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 นะฮะถ้าใครต้องการก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลย นะฮะเหรียญละ12 บาทเท่านั้นเองนะอ่ะต้นรายการเรามาลองกันไปแบบนี้ไปก่อนเนาะเหรียญละ12 บาทเท่านั้นเองแต่ปาก็คาดว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยบางทีนักสะสมเนี่ยอาจจะเป็นวันหยุดนะก็อาจจะพาครอบครัวไปธุระปะปังอาจจะไปพักผ่อนไปเที่ยว นะต้นรายการปาไม่มั่นใจว่าจะมีใครเข้ามาไหมแต่ก็ดู FC วันนี้วันอาทิตย์นะฮะปาว่า อาจจะได้มีโอกาสไลฟ์กันยาวๆนะฮะถ้ามีนักสะสมมาตอนท้ายๆคลิปเนาะอาจจะเกิน6 โมงด้วยสำหรับวันอาทิตย์อันนี้ปาพยายามก็คาดว่านะฮะ โอเคเนาะ FC ฮะใครอยากได้นะ1บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 เหรียญละ12 บาทนะฮะ การตลาดก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ12 บาท13 บาท14 บาท15 บาทประเดี๋ยวอนาคตเนี่ยปาว่าเขาจะมีราคาสูงกว่านี้ นะฮะอันนี้คาดว่าเฉยๆเนาะอ่ะเผื่อมีใครต้องการนะเหรียญละ12 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ12 บาทเท่านั้นเองปาจะรอแป๊บหนึ่งเนาะนะปาก็จะถือโอกาสบรรยายทายทัก FC ทางด้านหน้าจอต่างจังหวัดด้วย ใครต้องการก็สามารถพิมพ์1/1เหรียญ2เหรียญอะไรก็ว่ากันไป
เหรียญมันอยู่ในตลับมองไม่ค่อยชัด
นะฮะ ครับ FC ฮะ
ต้องหยิบขึ้นมา
FC ทางด้านหน้าจออ่ะเผื่อมีใครอยากได้นะฮะนะ ก็สามารถเพิ่ม ID Line นะฮะนะเพิ่ม ID Line แล้วก็มาแบ่งปันเหรียญในช่องของป้าปากันได้เลย นะโอเคเนาะ สวัสดี FC ทางด้านหน้าจอฮะทั้งต่างจังหวัดเนาะทั้ง41ท่านเลยนะฮะใครที่เข้ามาใหม่หากท่านชอบรายการเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ประมาณเนี้ย ก็ฝากท่านกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะมากไปกว่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป้าปาด้วย เอาละ FC ฮะนะเหรียญตรงนี้ป้าปาไม่มั่นใจวันนี้มีนักสะสมนั้นเข้ามาบ้านกันแล้วหรือยัง
คุณชนะ
อ้าว
อ๋อ 5 เหรียญมันมีเยอะกว่านั้นตะกี้
สวัสดีครับ คุณชนะ
5 เหรียญ
นะฮะคุณชนะรับไป5เหรียญสวัสดีคุณชนะเดี๋ยวนะฮะ เหรียญคุด50 สตางค์เท่าไหร่ครับอ๋อตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยยังไม่ได้ตั้งราคาเลยนะฮะนะ เดี๋ยวก่อนเนาะอยู่ปาปาอยู่ที่คุณชนะก่อนเดี๋ยวปาไปคุยด้วยนะฮะครับคุณชนะรับไป5เหรียญนะฮะ ปอปาใส่ตลับไว้แบบนี้เลยนะไปที่คุณชนะ5เหรียญนะปอปาจะไม่รีบเท่าไหร่ FC ฮะนะก็ต้องบอกว่ายังมีอีกนะฮะยังมีอีกใครต้องการ นะฮะสวัสดีเช่นเดียวกันนะคุณชนะนะเอาเหลือคามือปอปายังมีอีกนะฮะรู้สึกว่าวันนี้เฉพาะวันนี้จะเหลืออยู่อีก10เหรียญนะฮะ นะก็ต้องบอกว่าปอปาช่วยดูแล้วแหละเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยนะฮะนะ ใครต้องการก็สามารถ พิมพ์ตาม คุณชนะได้เลยนะฮะเดี๋ยวปาจะรอแป๊บหนึ่งนะปาลืมไปวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมนะถ้ามีนักสะสมเนี่ย ติดตามอะไรกันอยู่เนี่ยปาก็จะอาจจะไลฟ์เกิน6 โมง
คุณพิจิตรสามค่ะ
นะฮะ ครับสวัสดีครับคุณพิชิตรับรายการที่1ไปอีก3เหรียญนะฮะอ่ะคุณพิชิตรับไปอีก3เหรียญเนาะก็ สวัสดีนักสะสมท่านหนึ่งด้วยคุณเลิศศักดิ์ใช่ไหมเอ่ยนะฮะนะคุณเลิศศักดิ์ใช่ไหมเอ่ยถ้าชุดตรงนี้ก็จะหลายตังค์พอสมควรนะฮะเพราะว่าถ้า50 สตางค์เนี่ยถ้าไม่ผ่านการใช้งานเทพเลยนี่ก็ครับคุณพิชิตนะ นะเหรียญ50 สตางค์FC ฮะรู้สึกว่า FC ฮะ รอปาประมาณสัก15 นาทีนะฮะวันนี้เกิดอุบัติเหตุแล้ว นะฮะรอปาอีก15 นาทีเดี๋ยวปากลับเข้ามาเนาะนะฮะ FC นะเดี๋ยวปากลับเข้ามา